516 ในคำเหล่านั้นวิมังสาเป็นไฉน ปัญญากิริยาที่รู้ชัด ละถึง ความไม่หลง ความวิจัยธรรม สัมมาทิฏฐิอันใด นี้เรียกว่า วิมังสา สมาธิเป็นไฉน ความตั้งอยู่แห่งจิต ละถึง สัมมาสมาธิอันใด นี้เรียกว่าสมาธิ ปธานสังขารเป็นไฉน การปรารภความเพียรทางใจ ละถึง สัมมาวายามะอันใด นี้เรียกว่า ปธานสังขาร ภิกษุเป็นผู้เข้าไปถึงแล้ว ละถึง ประกอบแล้วด้วยวิมังสา สมาธิ และปธานสังขาร ดังกล่าวมานี้ ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า ประกอบด้วยวิมังสา สมาธิ ปธานสังขาร ด้วยประการฉะนี้ 517 คำว่า อิทธิ ได้แก่ความสำเร็จ ความสำเร็จด้วยดี การสำเร็จ การสำเร็จด้วยดี ความได้อีก ความถึง ความถึงด้วยดี ความถูกต้อง ความกระทำให้แจ้ง ความเข้าถึงซึ่งธรรมเหล่านั้น คำว่า อิทธิบาทได้แก่ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ของบุคคลผู้บรรลุธรรมเหล่านั้น คำว่า เจริญอิทธิบาทได้แก่ ย่อมเสพ เจริญ ทำให้มาก ซึ่งธรรมเหล่านั้น ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า เจริญอิทธิบาท สุตตันตภาชนี จบ